Is my own life Channel สวัสดีครับ มาพบกับเพื่อนๆกันอีกนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ก็นำเรื่องราว การฝึกภาษาอังกฤษนะครับของ meemeemana นะครับที่เธอได้ลงไว้ทาง TikTok นะครับ ชื่นชมนะครับในความพยายามเรียนภาษาอังกฤษของเธอเห็นว่ามันมีสาระดีนะครับเผื่อใครจะ นำไปใช้เป็นแรงบันดาลใจในการพูดคุยใน การใช้ภาษาอังกฤษนะครับนำเสนอคลิปของmeemeemana วันนี้พูดถึงเรื่องอะไรเอ่ยไปฟังพร้อมกันครับ
เข้าไปเรียนใน YouTube นะคะ พี่เลือกเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับอนุบาล พี่เลือกเรียนแบบการ์ตูน เพราะว่าพี่ชอบดูการ์ตูนนะคะ แล้วก็เลือกคลิปที่แบบเราเข้าใจง่ายที่สุด เป็นประโยคที่เข้าใจง่ายที่สุด เอาเป็นแบบซับไทยไปก่อนนะคะ แล้วก็ฟังทุกวันฝึกทุกวัน เลือกอาจารย์ที่สอนเราเข้าใจง่ายที่สุดนะคะ คือว่าในขณะที่พี่มีเวลาว่างหรือว่าหลังเลิกงาน พี่ก็จะเข้าไปฟังทุกวันฝึกทุกวัน จนถึงทุกวันนี้ พี่ก็ฝึกทุกวัน แต่ว่าให้เราปรับสเกลของเรานะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ สู้ๆนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ฝึกภาษาอังกฤษ แล้วก็บอกวิธีการในการฝึก เรียนฝึกพูดในการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ มาชมกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะเธอจะพูดถึงเรื่องอะไรเอ่ย
At first, I wanna say my English is not so good, but I try to learn and speak every day. I hope my English will be better in the future. So my English is still a Thai accent right now, but I never give up to study English. สู้ๆนะคะ
อ๋อนี่ก็เป็นการตอบคอมเมนต์นะครับ พูดให้ฟังหน่อยนะครับเธอก็ทำคลิป ลงให้พูดให้ฟังกันไปใน TikTok นะครับก็มาชมกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะนำมาฝากกันนะฮะเธอจะพูดถึงเรื่องอะไรเอ่ยนะฮะไปชมพร้อมกันครับ
To take care of yourself. อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นสินค้าที่เธอโปรโมทอยู่นะฮะประมาณนั้นนะครับนำมาฝากกันนะครับ สิ่งดีๆมีสาระนะครับ กับการฝึก ภาษาอังกฤษนะครับ กับmeemeemana นำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะครับ ในการใช้ชีวิตในการทำ YouTube ด้วยกันแล้วกันนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวก็ได้ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ